โอเคครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox ใน map ในแบบผจญภัย ในแบบผจญภัยนะครับ แบบนี้มันก็จะให้อยู่ใช้ เราอยู่ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ นี่ครับแผ่นดินไหวครับ
แล้วแผ่นดินไหวดูครับ
เรา เราห้าม เราห้ามอยู่ เราห้ามอยู่ใกล้สิ่งก่อสร้างนะครับไม่งั้นจะอยู่ มันไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้ามันอยู่ไกลๆนี่ บักคือยังวิ่งนะครับ อยากทำอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผู้รอดชีวิตเขาก็จะบันทึกไว้นะครับ ผมอยู่ที่สุดท้ายเลยนะครับ นะครับ ก็แบบนี้แหละครับ การเล่นครับ หมดเวลาของผมนะครับ จะกี่นาทีก็ไม่รู้สกายทูอ๋อ แบบนี้ผมไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร
พิจารณาสตาเลยนะผู้สถานที่วิทยา
ถ้าสึนามิแนะนำครับให้อยู่ที่สูงๆเอาไว้เลยนะครับ ผมแนะนำครับให้เข้าบ้านก่อนเลย แนะนำให้เข้าบ้านก่อนใกล้ๆบันไดเผื่อเป็นน้ำท่วมหรือสึนามิจะได้ขึ้นรอด จะได้รอดนะครับ
ถ้ามันแผ่นดินไหวเราก็ชิบหายครับ
นี่นะครับ
ขอโทษอะไรก็ไม่รู้
เราต้องตรวจดูก่อนนะครับ ว่ามันมีบันไดปีนขึ้นไปไหม ถ้ามีบันไดปีนขึ้นไปเราก็ปีนไปเลยครับ เราก็ค่อยปีนจนกว่ามันจะมีภัยพิบัตินะครับ ถ้ามันมีภัยพิบัติ เช่นพวกอะไรพวกเนี่ย ไฟเก็บ อันนี้ไฟไหม้นะครับ ห้ามอยู่ใกล้สิ่งก่อสร้างนะครับ มันจะไหม้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าอยู่เราก็ตายบองเท่งครับ เนี่ยนะครับ มันจะลามไปเนี่ยครับ มันลามหมดเลยครับ จนกว่าเนี้ยจะไหม้ แต่แล้วถ้าเราโดนแม้แต่ทีเดียวนี่ก็ดองได้นะครับ เนี่ย เนี่ยครับ ผมไม่กล้าโดน เดี๋ยวมันตายนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย ที่ผมบอกว่าสิ่งก่อสร้างเนี่ยที่มันไม่สะทกสะท้านต่ออะไรเนี่ย เนี่ย อันเนี้ยที่ผมบอกเนี่ย เหลืองๆเนี่ย มันจะไม่สะทกสะท้านต่ออะไรเลย ไม่ไหม้ไม่อะไรทั้งนั้นเลยอะ เนี่ยนะครับ สิ่งเนี้ยมันอึดมากอะครับ แผ่นดินไหวนี่ ไอตัวไออันเนี้ยช่วยได้ เนี่ยห้ามไปอยู่ใกล้มันนะครับ มันจะถล่มมาแล้วก็มาโดนหัวเรา มันจะเอ็นไปทางไหนก็ไม่รู้นะครับ อะไรวะเนี่ย ออกไปดี เนี่ยนะครับ มันจะเป็นกระตุกแบบบางช่วงนะครับ มันจะเอ็นไปทางไหนเราก็รีบหนีนะครับ ไม่งั้นเราก็ จี จี easy นะครับ จี จี แล้วครับ นี่ไงครับ ที่ผมบอก ต้องหนีนะครับ เนี่ยครับ ถ้าโดนก็คือตายเลยเนี่ยครับ ที่ผมบอกครับ โดนก็คือตายเลยครับ จี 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 แหละครับ เนี่ยแหละครับ เหลือผู้รอดชีวิตแค่สามคนนะครับ
ตอนนี้ผมได้
จี จี นะครับ
ตอนนี้ผมได้ตัวสารมานะครับ
แต่ผม
ตอนนี้ผม
ก็ไม่รู้ว่าผมจะอยู่ได้กี่ด่านนะครับ
ตอนนี้ผมไม่ค่อยพูด
ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่ง แล้ววันนี้มันก็กระตุก บางทีมันอาจจะมีเด้งหรือเปล่า รอบ
ตอนนี้ผมไม่ค่อยพูดเพราะผมเป็นหวัดครับ
เซ็นทรัลอันนี้อะไรเนี่ยครับ ใครแปลออกก็ช่วยแปลผมหน่อย อ๋อ รู้แหละ ด่านนี้มา นะครับ ด่านนี้ผมเคยเล่นเป็นร้อยร้อยรอบแล้ว มันก็เกิดพายุหิมะอย่างเดียว อย่าฟังผิดนะครับ พายุหิมะ อย่าฟังผิดเป็นอย่างอื่นนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยพายุหิมะไม่ก็พายุทรายนะครับ ดูแบบนี้แล้วพายุหิมะชัวร์นะครับ หรือไม่ก็พายุทราย สรุปจะอะไรกันแน่ เนี่ยนะครับ ถ้ามันมืดขนาดนี้เฮ้ย นี่ก็นี่นี่ไงที่ผมบอกเนี่ย ว่าครับเลือดมันจะลดรัวๆเลยนะครับ ถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับ มันหนาวตายนะครับ คือเราห้ามโดนพายุมันนะครับไม่งั้นตาย เนี่ยนะมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยโดนเนี่ยผมโดนแล้วเนี่ยมันจะแบบเนี้ยครับ เลือดมันจะลด ผมว่าผมอยู่ไม่รอดหรอกอยู่ไม่เคยรอดเลย นี่เห็นป่ะครับเลือดผมมันจะลดรัวๆ ประมาณนี้ครับ ต้องอยู่ที่อบอุ่นอบอุ่นเอาไว้นะครับ ห้ามหนาวนะครับถ้าหนาวนี่ก็คือเลือดลดรัวๆนะครับ เราต้องรักษาตัวเองนะครับ มันก็เหมือน Roblox มันก็เหมือนกับ เหมือนกับคนธรรมดาแหละครับมันก็หนาวเหมือนกัน เนี่ยครับ เสียงเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย แล้วผมไปยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะ อืมเห็นป่ะครับเห็นป่ะ เห็นป่ะเห็นป่ะมันจะพัดผมไปแบบเนี้ยผมอยู่ได้ไม่ถึงสิบด่านหรอกครับเชื่อผมดิ อยู่ได้ไม่ถึงสิบด่านหรอก สามด่านอยู่ได้นะสามด่าน อันขออนุญาตห่มผ้า นะครับ มันหนาวจริง
ผมขอละ ตอนนี้ผมต้องนั่งห่มผ้านะครับถึงผมจะเป็นหวัด ผมจะอัดให้ทุกคนดูครับ
เนี่ยครับ นี่คือแมปโรงเรียนนะครับ แบบนี้ผม ผมต้องอยู่ ผมต้องอยู่ที่นั่นเอาไว้ครับที่ไหนบันไดตรงหลังโรงเรียนนะครับ เวลาแบบอะไรเนี่ย พอมีน้ำท่วมหรือว่าสึนามิเนี่ยผมจะ ได้ทันนะครับปีนได้ทัน ถ้าเสียงแบบนี้ผมรู้เลยครับ พายุทรายครับเสียงแบบนี้พายุทรายนะครับ ไม่ก็พายุหิมะแต่ผมมั่นใจว่าเป็นพายุทรายเพราะแบบนี้มันชอบเกิดพายุทราย นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมัน ไม่รู้มันทำมาจากปูนอะไรดันเข้าไปไม่กี่ทีมันก็ล้มแล้ว เอาแล้วทำไมไม่ล้มวะ อ้าย เฮ้ย มัน มันล้มกอง ผมแนะนำนะครับ ให้อยู่ อยู่ข้างนอกไว้มันจะ เนี่ยครับ กระโดดแล้วนะครับโดน นะครับ มันจะมี เนี่ยแหละครับมันก็จะเป็นแบบนี้อยู่ ถ้าเราถ้าเราอยู่ในบ้านมันก็ไม่แน่มันก็ไม่สามารถกั้นได้นะครับ สายฟ้ามันก็จะทะลุบ้านมาเลยนะครับ นี่ครับผมอยู่ตรงนี้ ทะลุบ้านแล้วก็ ดีไม่ดีอาจจะทีเดียวผมตายเลยก็ได้ เพราะว่า อะไรอ่ะ ก็สิ่งก่อสร้างมันมาโดน นี่นะครับ แบบนี้นะครับมันชอบ ส่วนใหญ่มันชอบเกิดสายฟ้านะครับแบบเนี้ย ไม่ก็พายุ ไม่ก็พายุอะไรหิมะ
ใช่
หิมะ ผมจะไม่ขับรถนะครับผมเคยครั้งหนึ่งอะขับรถอะแล้วเพื่อนมันมา มันมาดันผมอะแบบยังไงอะกระเด็นไปนอกแมปเลยนะครับ
และอันนี้ส่วนใหญ่ที่เคยเจอน้ำท่วมมา
เนี่ยแหละครับ
อันนี้เรา
ผมแนะนำนะครับให้อยู่ข้างนอกไว้ก่อนครับ
ไม่ต้องเห็นโผล่มากลางหอ
เพื่อมันเป็นไฟไหม้นี่ครับมันก็
ตอนนี้ ตอนนี้ผมโผล่มากลางหอก็เห็นเธอเห็นบอกครับถ้าเกิดใครไม่เห็นก็ย้อนกลับไปดูเลยครับ
อันนี้เป็นอุกกาบาตนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ เราห้ามอยู่ตรงนี้นะครับแต่แต่พื้นสี สีเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยอย่าคิดว่ามัน ยืนได้นะครับมันยืนไม่ได้ครับตกทะเล ก็หมายความว่าตกแมปนะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นบั๊กตรงนี้แหละครับ เราก็จะออกไม่ได้แล้วก็จะโดนติดว่าตายนะครับ เนี่ยนะครับมันก็ ประมาณนี้แหละ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ